สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอแนวคิดการพัฒนานวัตกรรมด้านเกษตรไอทีเกี่ยวกับหุ่นยนต์ตัดหญ้าครับ จัดทำโดย นายสิทธิชัย ศรีสุวรรณ์ รหัสนักศึกษา หกสองสามหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์แปดศูนย์สามสองสาม สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ศึกษา คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม โมเดลจำลองการทำงานของหุ่นยนต์ตัดหญ้า หุ่นยนต์ตัดหญ้านะครับ จะใช้เซ็นเซอร์ในการทำงาน และจะมีการชาร์จพลังงานจากพลังงานแสงอาทิตย์ครับ หลักการและเหตุผล เนื่องจากการตัดหญ้าในปัจจุบันต้องใช้คนในการบังคับเดินไปเดินมา เครื่องตัดหญ้ามีขนาดใหญ่ที่พอควร ซึ่งส่วนใหญ่จะอยู่กลางแดด และมีอากาศร้อนๆ และยังมีการใช้น้ำมันในการตัดหญ้าอีกด้วย วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อสร้างนวัตกรรมที่เกี่ยวข้องกับการเกษตร ไอที ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ หนึ่ง ประหยัดน้ำมันเพราะใช้พลังงานแสงอาทิตย์ สอง ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ที่เป็นโทษแก่ผู้ใช้งาน ให้กลายมาเป็นปัจจัยที่ใช้ผลิตพลังงานแทน สาม ผู้ใช้สามารถอยู่ในที่ร่มและไม่ต้องเหนื่อย สี่ ใช้พลังงานทดแทนที่มีอยู่อย่างไม่จำกัดมาใช้ให้เกิดประโยชน์ ห้า อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมโดยการลดใช้น้ำมันและไม่ก่อให้เกิดมลพิษ วิธีการใช้งานนวัตกรรม หุ่นยนต์ตัดหญ้าจะนำทางด้วยเซ็นเซอร์ที่อยู่ตัวเครื่องและสายไฟ กั้นขอบทางเดินรอบๆสนามเอาไว้ตั้งแต่ตอนติดตั้งเครื่องแล้ว เมื่อหุ่นยนต์ตัดหญ้าเดินไปอยู่เหนือสายไฟกั้นขอบ ก็จะเปลี่ยนทิศทางการวิ่งทำงานด้วยการวกหันกลับมาในสนามหญ้าอีกครั้ง โดยจะไม่วิ่งล้ำเส้นสายไฟกั้นขอบเขตออกไป และระหว่างการทำงานหุ่นยนต์ตัดหญ้าจะมีการชาร์จพลังงานแสงอาทิตย์ไปในตัวอีกด้วย พัฒนาเพื่อต่อยอด หุ่นยนต์ตัดหญ้ามีลักษณะคล้ายกับเครื่องดูดฝุ่นอัตโนมัติ ในโลกอนาคตอาจจะมีการพัฒนาให้สามารถใช้เครื่องยนต์ในตัวเดียวกันได้ จะมีการเปลี่ยนแปลงใบพัดให้มาเป็นใบพัดดูดฝุ่นแทนได้ครับ ข้อควรพิจารณาจุดด้อย เนื่องจากหุ่นยนต์ตัดหญ้ามีขนาดเล็ก ในการทำงานอาจจะใช้เวลานานในการตัดหญ้า การเข้ามุมต่างๆ อาจจะไม่ดีพอ สำหรับงบประมาณในการสร้างนวัตกรรมครับ จากการศึกษางบประมาณหุ่นยนต์ตัดหญ้า ราคาจะอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่น ถึง หกหมื่น บาท อ้างอิงแหล่งที่มาครับ สำหรับวันนี้กระผมนายสิทธิชัย ศรีสุวรรณ์ ก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ